ยิ่งอ่านประวัติยิ่งเรื่องอารมณ์กามเนี่ยนะโอ้โห หลวงตามหาบัวนี่ไม่เคยมีเมียนะหลวงปู่ชานี่บวชตั้งแต่เป็นเณรนะมันมาจากไหน
อืม
หลวงตาวะ อันพระพวกนั้นยังไม่เคยเห็นหีตัว อารมณ์มันมาแต่ใส่เราเอาก็เมียน มันฝังอนุสัยอยู่ในจิต
ก็มีเพลงหลวงพ่อลีเพลงหลงเสียงนางหนูเคยฟัง
ใช่
เหมือนตอนท่านบวชเราก็แบบต้องภาวนาสู้กับเรื่องผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นี่แหละตัวล้างเลยแหละตัวติดเลยแหละ ทั้งที่ภพชาติเนี้ยไม่ได้คล้องกับตัวนี้เลยไม่ได้มีเหตุอะไรเลย แต่เวลามันขึ้นมา มันเอาอะไรมาปรุงแต่งทั้งที่มันไม่เคยเห็น
ใช่อันเนี้ยเป็นคำถามของหนูเพราะหนูก็เคยแบบนั่งสมาธิอยู่ดีก็มีอารมณ์ต้องทำยังไงแบบทำไมปฏิบัติอยู่แล้วถึงเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่ไงพากันไปนอนอยู่กุฏหลวงตาช่วงไปอยู่ใหม่ๆแรกๆเลย แล้วมันก็มีกุฏหลวงตา อยู่ริมสระน้ำริมห้วย หนูก็นั่งอยู่ข้างในก็เลยให้นี่อีใหม่ไปนอนอยู่ตรงไอ้ศพโผล่ขึ้นมาตรงหลวงตาอาบน้ำ
มีศพ
มีคนตกน้ำตาย ก็
แล้วลอยมาติดหน้า
ไม่ใช่มันลอยมานานแล้วแหละก็อยู่สักพักนั่งกันอยู่
อืม
กลางคืนนะตอนนั้นน่ะมีคนเอาเป็ดมาปล่อย เป็ดกับอะไรอัน
ผสมพันธุ์ค่ะ
ผสม คิดว่าออกคิดว่า มันจะพูด
เป็ดมันเซิงกัน เป็ดมันล
ไปผสมพันธุ์กันอยู่ตลอด แล้วไอ้ใหม่ก็นั่งดูแบบมันนั่งสมาธินั่นแหละแต่มันมีอารมณ์ทางเพศขึ้นมา อารมณ์ฟืบขึ้นมามันบอกว่าเกือบจะเสร็จเลยแหละ เอาจริงๆมึงไหลอยู่หมดเลย
ปาด ไล่
ว้า ขอโทษจะได้
ไม่ทันแล้วล่ะแม่เอาให้จบเลย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
ไม่ทัน
เป็นธรรมค่ะ เป็นธรรมเนาะ
สมัครเสียงเรื่องใดล่ะ
ช่วงนั้นก็พูดเพราะว่าไอ้เรานี่ละเอียดก็พูดถึงเรื่องการรับอารมณ์จิตรับอารมณ์คนอย่างเงี้ยก็มาแบบคุยกับหลวงตาว่าอยู่ใกล้คนทำไมเรารู้สึกอย่างเงี้ยแล้วเราไปรู้ความ
สมัครเสียงได้แบบ
รู้สึกเขาอยู่ใกล้แค่อยู่ใกล้เขาทำไมเราร้อนเราอย่างนั้นอย่างนี้ ทีนี้ก็เอาด้วยรับอารมณ์ด้วย แล้วทีเนี้ยพอมีอารมณ์นั่งสมาธิไปขึ้นมากลางดึกเฮ้ย คุยกัน มีอารมณ์ บ้านเขาสงบคนอื่นเขาเห็นสีเห็นแสงแล้วมันก็โทษตัวเองแต่กูนี่มีอารมณ์ทำไมอารมณ์ทางเพศขึ้นมา น่าจะเป็นอารมณ์เป็ด
รับอารมณ์เป็ด
ก็บอกว่ามันรับอารมณ์เป็ดมาก
เห็นเป็ดเซิร์งกันอะนะ
ใช่
โอ้โหมึงโคตรเก่งเลยรับอารมณ์เป็ดได้
มันไม่ใช่อารมณ์ของเรา มันอายไงเพชร
มันอายไงยิ่งอยู่กุฏิหลวงตา
ทำไมมันเป็นแบบนี้
ทำไมมันเป็นอารมณ์อย่างนี้ขึ้นมาบางทีมันตำหนิตัวเองนะ
มันต้องไม่ใช่ของเราสิ
อยู่กุฏิหลวงตาหรืออารมณ์หลวงตาไว้นะ แล้วทีเนี้ยอุ้ยไม่ได้อารมณ์มันบาปอารมณ์ตาไม่ได้ ต้องเป็นอารมณ์เป็ดแน่ๆ เห็นไหมมันหาเหตุออก
แล้ว เรื่องอารมณ์เป็ดมันก็เป็นตำนาน
นี่แหละตำนานอารมณ์เป็ดไม่รับอารมณ์เป็ด แต่มันจริงจังมากนะพี่เพชรมัน
คน
ค่ะ
เล่าอ่ะ
ค่ะ
ก็มันนะ
มันปลุกกันปลุกขึ้นมานั่งเล่ากลางดึก
อย่างพ่อหนูไปนั่งก็เห็นแสงเห็นสีเงียบสงบใช่ไหมบางคนหลายๆคนพอมาคุยกันไอเราอ่ะมันไม่เหมือนคนอื่นมันก็ ต้องไม่ใช่ของเราสิ
ก็บังคับตัวเองอยู่นะพยายามนั่งสมาธิ มีอารมณ์ฟืบขึ้นมา ไม่ได้อ่ะ ลุกขึ้นมาคุยกัน อยู่กุฏหลวงตานั่งคิดหรือของหลวงตาไม่ได้ของหลวงตา ไม่ใช่ของหลวงตาแสดงว่าของเป็ดแน่ๆ มึงเป็นคนที่มีความสามารถมากสามารถรับอารมณ์เป็ดได้ คือจิตเวลามันละเอียดมันรับมันรู้ได้จริงแต่ใหม่ๆเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันของใครของเราของเขา
ใช่
แต่ธรรมชาติทีเนี้ยพอมีสัญญาทีเนี้ย มันก็จะไปโฟกัสทั้งข้างนอก เมื่อใดที่ใจไม่นิ่งพอมันไม่มีทางรู้ ถ้าจิตยังส่งออกอยู่ เหมือนว่าพลังงานแต่ละอย่างที่พี่บีของคนนั้นจริงๆของตัวเองเนี่ย
อืม
ทุกอย่าง
หนูเคยตอนสมัยปฏิบัติแรกๆเดินผ่านอกุศลคิดว่าคนนั้นน่ะอกุศลเราแต่จริงๆละมันเกิดจากเรา
มันเกิดจากเรา
อืม
เขาอาจจะมีนิดนึงอ่ะพอรับรู้แล้วก็ปล่อยรู้แล้วก็ปล่อยแต่ไอเรานี่รู้แล้วไม่ปล่อยนี่สงสัย
อืมมีเชื้อ
ของใครกันวะเฮ้ยกูเริ่มร้อนแล้วของอีนี่นี่เอาเอง ของอีนี่เอาไปเอามาเริ่มแบบ คนนั้นก็ไม่ได้คนนี้ก็ไม่ได้
อืม
คล่องแล้วทีเนี้ย
อืม
อยู่ใกล้คนหมู่มากเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แต่ทีเนี้ยถ้าสังเกตดีๆเราจะเข้าใจ
อืม
เมื่อใดที่มันไม่กระเพื่อมจริงๆเราจะเข้าใจแต่เมื่อใดที่มันยังปรุงแต่งอยู่ให้รู้ไว้เลยว่าถ้ายังมีความสงสัยว่าของใครของเราแน่นอน
<laughs>
เราล้วนๆเลยใช่ไหม
ของเราล้วนๆ
เหมือนเราล้วน
อืม แม่ชีค่ะหนูอยากถามเรื่องความฝันนะคะว่าแบบมันคือสภาพอะไรของจิตเพราะว่าคือหนูเป็นคนที่ฝันเกือบทุกคืนแล้วพอปฏิบัติธรรมได้แล้วเหมือนแบบว่าประมาณว่าพอจิตเราเริ่มรับพลังงานหรือละเอียดขึ้นนะคะก็จะฝัน
ฝันน้อย
ไม่ค่ะฝันมากกว่าเดิม
เหรอ
หมายถึงว่าไม่เชิงฝันมากแต่ว่าฝันแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนจริงมากบางทีตื่นมาแล้วต้องแบบเฮหายใจเข้าหายใจออกช้าๆแล้วบาง
แล้วเรื่องอะไรส่วนมาก
ก็จะเป็นเรื่องที่เราติดขัดอยู่อย่างเช่นสมมติอารมณ์อะไรสมมติตัวราคะหรือแบบตัวสมมติช่วงนั้นเจ้าคิดเจ้าแค้นคนนี้หรือแบบคนที่เรารู้สึกว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันเรา
ตัวนี้มันยังเอาสัญญาเดิม เป็นตัวดำเนิน
คิดตั้งมั่น ค่ะ
ฮะ
คิดตั้งมั่น
ใช่คล้ายๆกับมันเข้าไปคล้องในเรื่องนี้มันก็
อืม อืม
ในตอนที่เรามีสติเนี่ยเราพยายามควบคุมมัน
ใช่ ค่ะ
พอมันเหมือนกับว่าเวลามันฝันเนี่ยมัน
ขาด
เรา
สติ
สติ
หลับ
ตัวเนี้ยมันว่างออกมันก็ขึ้น่มา
ใช ใช่ค่ะ
แต่ถ้ามันตั้งมั่นจริงๆนะทีเนี้ยฝันมันก็จะรู้
อืม
หนูเนี่ยเคยอดข้าวตั้งใจเลยอดข้าว แล้วทีเนี้ยเวลาในฝันน่ะคือมันอด10 กว่าวันน่ะพี่บีในฝันนี่คือหิวมาก มือเนี่ยไปจับแอปเปิลมากำลังจะกัด ในฝันเตือนเลยไม่ได้ มึงอดข้าวมันตื่นอ่ะ
อืม อื ม
หนูก็เลยเห็นโอ้จิตเนี่ย เวลามันมีสติมันไม่ทำผิดแม้กระทั่งในฝัน แม้แต่ฝันเรื่องกาม กำลังแบบมันตื่นก่อนทุกทีอ่ะ
เออ
หนูเคยเป็น
ทำไมมันตื่นเลย
แล้วพยายามฝันต่อป่ะจ๊ะ
พยายาม มีเจตนาแล้วมันไม่ฝันต่อหรอก แต่น้อยครั้งมันจะมีบางครั้งที่แบบตื่นแล้วฝันต่อก็มีนะ
อ๋อเขาเสียบไว้ที่ประตูแล้ว
มี
แล้วทำไมเวลาที่เราฝันเรื่องน่ากลัวพอตื่นแล้วมันฝันต่อแล้วทำไมเรื่องกามมันไม่ต่อทั้งที่เราอยากจะต่อ
ใช่
มีฝันกามกับต่อกับมี
ก็อยาก
บนหัวซื้อ มันหมายเวลามันมีสัญญาที่มันหมายอะไร โอ้โหมันเอาขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยมันมาจากสัญญาเดิมเรานี่แหละ
ก็คือเหมือนเป็นสันดานดิบของเรา
ใช่ อนุสัยที่เรา ฝังไว้ในจิต
ใช่
เวลามันเนี่ยมันก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา แล้วมันก็ปรุงแต่งสัญญา มันก็สลับไปสลับมาระหว่างตัวรู้แต่ให้สังเกตในปัจจุบัน ให้สังเกตในปัจจุบันว่ามันหลุดลมไหม อะไรที่มันดันออก อาการที่มันทะยานออก หนูย้ำคำเดิมว่ารู้จริงๆคือไม่เคลื่อน รู้ภายใน เป็นพลังงาน แต่เมื่อใดที่มันมีเรื่องมีราวมีอาการ อันนั้นคือความปรุงแต่งของจิต ยิ่งสัญญายิ่งได้ฟังเยอะๆมีแม่ชีที่วัด ไม่คิดอะไรเลย อุปทานนี่ยึด คนปฏิบัตินะจุดนั้นต้องไม่คิด
อืม
มันไม่ใช่ไม่คิดอย่างนั้น อันนี้คือ ยึดความไม่คิดว่าคือธรรม
อืม
ปรุงความไม่คิด อันนี้หนาแน่นมากนะ ย้อนเข้ามาเห็นเลยว่าไม่ได้ปฏิบัติเพื่อใคร ปฏิบัติเพื่อเรียนรู้ตามจริง เมื่อใดที่มันหมายอะไรไว้จิตจะปรุงแต่งอาการนั้นขึ้นมาทันที แล้วละเอียดละออมาก กิเลสก้าวนำหน้าเราอยู่ทุกขณะ ไอ้สภาวะเนี่ย แต่ละขณะขณะนี่คือเป็นผล
อืม
เป็นผล มันจะรู้ได้นะ ถ้าเราสังเกตระหว่างกิเลสปรุงจิตกับจิตปรุงกิเลส ความปรุงแต่งของจิตที่มันปรุงขึ้นมาเพราะมันหมายไว้แล้วมันจะเอา
กิเลสปรุงจิตก็มองไม่เห็นสิคะ
ใช่ คือมันส่งออกอะ
จิตปรุงกิเลสไม่ได้
พี่บี คือสมมุติจิตมันปรุงขึ้นมาเนี่ยมันจะตัดกลับมาเห็นปุ๊บตัดกลับเห็นปุ๊บตัดกลับแต่เมื่อใดที่กิเลสปรุงทีเนี้ย ยาวเลยเป็นเรื่องเป็นราว ไอเนี้ยกระเทาะไม่ได้นะทีเนี้ย
ที่แม่บอกว่า
ขาดความรู้สึกตัวเข้าไปรู้เรื่องราวในอาการรู้
ป รุงว่านิ่งอย่างเงี้ยเหรอแม่ ปรุงว่าเรานิ่ง
ปรุงได้หมดถามแอนดิใส่แอนปรุงว่านิ่ง
อืม
ปรุงขึ้นมาเลยนั่งขึ้นมาระลึกอารมณ์นั้นแล้วก็เอาความรู้สึกเข้าไปอยู่ในนั้น ยังเป็นไหมแอน
มันเป็นอาการคล้ายๆแมชชีนุดบ่จ้ะหรือว่าคนละแบบ
ไม่ได้คุยกับแม่ชินุถึงแล้ว แต่จำแอนได้เลยว่าแอนนี่สิ มีความรู้สึกสร้างขึ้นมา คือการคำว่าปรุงแต่งคือสร้างขึ้นไม่ใช่รู้ตามจริง
สร้างว่าเรานิ่งสร้างว่าเราคิด
มันสร้างความรู้สึกขึ้นมา คือพยายามกดอารมณ์ไว้แล้วสร้างความนิ่งๆขึ้นมาแล้วเอาความรู้สึกไปอยู่ในอารมณ์นั้นไม่รับรู้รับทราบอะไรเลย
อืม อืม
แช่ในอารมณ์ หนีปุ๊บมีอะไรเกิดขึ้นเข้าไปอยู่ในอารมณ์นั้นอันนี้คือปรุงว่าง
อันนี้ใช่สมาธิไหมคะ
ไม่ใช่
อืม
มันจะเคลิ้มเคลิ้มเมอเมอไม่รู้สึกตัว
อืม
สมาธิคือความตั้งมั่นของจิตเมื่อใดที่จิตสมาธิมันจะรู้ทุกสิ่งทุกอย่างตามจริง ไม่ใช่รู้ล่วงหน้าด้วยนะ แต่ไอ้ญาณที่รู้ล่วงหน้าก็มีแต่มันจะค่อยเอ่ยอีหยัง มันไม่มีเจตนาหรือไม่สามารถกะเกณฑ์อะไรได้เลย เหมือนหนูอยู่กับหลวงตาใหม่ๆเฮ้ยหลวงตารู้เราเปล่าว่าส่งมานู่นแบบโน่นนี่ คือมันหมายไง เพราะมันเคยมีแบบรู้แล้วมันก็ปรุงแต่งอาการรู้รู้รู้ ทีนี้ตัดทิ้งหมดเลยกลับมารู้สึกตัวอย่างเดียว ตัดกลับมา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 อย่าหมายอะไรทั้งนั้น เมื่อใดที่มันสงบ เริ่มสงบจริงๆมันถึงจะ เข้าใจ ว่าอาการปรุงแบบ แต่มันจะไม่ติดอารมณ์ออกมา หนูไม่รู้จะใช้ภาษายังไงคือแต่ก่อนนี้มันจะเฮ้ยฮะอะไรแบบมีอารมณ์ร่วมกับสิ่งที่รู้ แต่พอมันเฉยๆเนี่ย พอมันรู้มันกลับไม่สนใจพูดก็พูดแบบ ไม่สนใจอ่ะพูดทิ้งๆว่างๆ นานๆขึ้นมาทีนึง เห็นหลวงตาเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเวลาฝัน ทั้งๆที่เราดูคนอื่นมามากมายเลยแบบ เราไม่ได้มีสัญญาตรงนั้นยิ่งกับครูบาอาจารย์เรากลัว แล้วมันไปฝันอย่างเงี้ยโอ้โหกลัวบาปกลัวกรรมแบบแต่ละอย่าง ขึ้นมาแต่ละอย่างเนี่ยไม่มีอย่างดีเลยหนูเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะไรนักหนา แล้วมันแปลกนะมันไม่ฝันอย่างอื่นไม่ค่อยฝันอย่างอื่น เนี่ยเรื่องแปลกเรื่องนึงความอัศจรรย์ของหนู <laughs> ฝันแล้วก็กลัวเองนะพี่อ้วกแต่ก่อนคือมันไม่รู้ไง จนแบบ สู้กับตัวเองอยู่พักใหญ่ๆแบบเอามันฝันเองก็ล่ะกูไม่ได้มีเจตนาจะฝันบาปก็มันก็ <laughs> เถียงกับตัวเองอ่ะ ไอ้จะไปเจตนาฝันได้ ว่าสิว่าอย่างวะ ก่อนที่จะขึ้นเทศ ก่อนที่จะออกมาอยู่วัดฝันมีปีนั้นฝันพูดเรื่องความฝัน ฝันว่า แต่ว่าฝันก็ฝันอ่ะนั่งสมาธิเหมือนมันสงบลงไปมันรู้ขึ้นมา มันเหมือนกับว่าเดินไปอยู่ในทุ่งกว้าง เดินไปข้างหน้าก็พระพุทธรูปผุดขึ้น เดินมาข้างหลังก็ผุดขึ้น เดินมาคือมัน ผุดรอบไว้เลยสี่ทิศ ไอ้คืออะไรวะยังสงสัยในสิ่งที่ตัวเองรู้สงสัยในสิ่งที่ตัวเองฝัน แล้วปีนั้นก็ได้หล่อพระทั้งปี ไม่ได้หล่อแบบไม่ได้เจตนานะ เราก็คงคิดว่าที่ฝันก็คงนี่แหละเพราะมันนานๆฝันที่มัน จะสังเกตได้ไงมันจะนานๆฝัน ถ้าไม่เหนื่อยจริงๆจะไม่ฝันไม่ค่อยฝัน พอเราไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรขนาดนี้ก็ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้บวชไม่รู้
อืม
<laughs> ไม่รู้ แม้แต่ก่อนที่จะขึ้นเทศ นั่งสมาธิเห็นตัวเองท้องโตเลยเหมือนคนท้อง แต่ท้องน่ะโปร่งแสง
อืม อืม
เป็นท้องใส แต่ท้องใหญ่เนี่ยแล้วก็เอาความรู้สึกมองเข้าไปดู แม่ชีเต็มท้อง ก็ยังได้มานั่งพูดกับพวกใหม่พวกแม่ชี ฝันแบบนี้อะไรวะตอนนั้นมีแม่ชีแค่10 กว่าคนเองมั้ง ปีที่แล้ว เห็นแม่ชีอยู่ในท้องอ่ะ
อย่างนี้ดีนะอย่างนี้ดีนะ
ก็ยังพูดกันขำๆเลย
อยู่ในท้องด้วย
ก็เลยแปลกดี แล้วไอ้ความเป็นแบบสังเกตตัวเองอย่างคนมาเจอมีแต่ร้องไห้
อืม
ไม่รู้มันเป็นเหตุเป็นผลยังไงใช่
กอดแม่ก็ร้องไห้
อืม
ทั้งที่แต่ก่อนไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยนะ ไม่ให้ใครเข้าใกล้ง่ายๆแล้วก็ไม่สนใจด้วยคนมาเนี่ยหนีอย่างเดียว ยี่ใหม่อยู่ด้วยจะรู้ดีถ้ามาแบบมาซ้อแซ่หน่อย เดินแบบมึงจะเอาอะไร <laughs> ยังขำตัวเองเลย ว่าเราเป็นอย่างนี้นี่ <laughs> เหมือนสร้างกรอบให้ตัวเอง คนเราพูดเลยนะพวกมนุษย์เหมือนพูดเหมือนตัวเองแบบ เหนือพี่ มันไม่เข้าใจเราหรอก <laughs> นึกว่าตัวเองเป็นมนุษย์ต่างดาวเลย เข้าใจว่าตัวเองเป็นพระอริยะ พวกปุถุชนเนี่ยอย่ามาพูด <laughs> ใครมาใกล้ก็ไม่ได้เขาจะบาป แต่ตอนนี้ก็ไม่มีความรู้สึกอะไรเลยไม่มีความรู้สึกอะไรเลย ไปหาพระก็ไม่กล้ากราบพระ อันนั้นพระสมมุติพระของจริง <laughs> บ้าขนาดนั้นนะ ไม่ใช่บ้าธรรมดา หลงคือไม่รู้
ย่านเพื่อนบาปแม่ย่านเพื่อนบาป
ย่านเพิ่นบาปเมตตาเขาอีกได้พี่เวิร์ก
ไม่อยากไหว้ ย่านเพื่อนจะบาป
สารพัดเรื่องเนี่ยแต่ละเรื่อง รายละเอียดในไอเนี่ยเยอะ เป็นบ้าเป็นบอ นั่งสมาธิเลื้อยอยู่คนเดียวก็มี แม่มาเจอเนี่ยตกใจแล้ว จริงๆนั่งดูเนี่ยความรู้สึกมันเวลาจิตมันมีกำลังฌานนะพี่บีมันจะปรุงแต่งอาการขึ้นมามันเหมือนไปขุดคุยตัวเดิมขึ้นมา
อืม
มันเห็นตัวเองเป็นฤาษีอ่ะ
อืม
เห็นตัวเองเป็นฤาษีมันก็ทำท่าแปลกๆสิทีเนี้ย เวลามันเป็นจริงๆนะ
อืม
แล้วหนักกว่านั้นมันเห็นตัวเองมีลายแล้วมันเห็นด้วยตาเปล่าด้วยมันขึ้น
อืม
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่มันเป็นอยู่พักนึง
แม้แต่ตอนนั้นเรายังไม่ได้ฝึกสติ
คนละเรื่องเลยเอาลิ้นล้วนๆใช่
ก็คือว่าเป็นโลกียฌาน
เราถึงบอกว่าเมื่อใดที่จิตมันมีความสงบมันก็มีกำลังเหมือนกันแต่มันไม่ได้เป็นไปเพื่อดับทุกข์ เป็นไปเพื่อเพิ่มทุกข์ ขาดสติตัวเดียวนี่เป็นไปเพื่อเพิ่มทุกข์ พูดถึงอดข้าวพูดถึงเรื่องบ้าเนี่ยโอ้โหหนูก็เข้าขั้นบ้านะ เข้าขั้นบ้าอดข้าวจนเล็บหลุดอดข้าวจนสางผมออกนี่หลุดออกเป็นกำ อดตั้งแต่อ่านหนังสือมานี่คือแค่อ่านหนังสือเองนะ เหมือนมันมีเหตุปัจจัยของมันพอมันได้ยินแค่คำว่าปฏิบัติได้ยินแค่คำว่าสมาธิมันเอาเลย
อืม
เอาแบบไม่รู้เหตุรู้ผลอะไรเลยนะแค่รู้ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ คือหายใจพุทโธทำไม่ได้ อ้วกแตกเลยแหละบังคับตัวเองจนอ้วกแตกคือเจตนาเกินไป
อืม
แต่ไอเนี่ยมันบังคับเกินไป ประมาณ3 วันเอาใหม่ทีเนี้ย คลายจากแบบร่างกายเริ่มปกตินั่งใหม่ นั่งสมาธิแต่รอบสองเนี่ยจำได้แม่นเลยจิตที่เข้าสมาธิมันจะจำได้แม่นมากรอบแรก
อืม
เสพอารมณ์ไหนมันจะจำได้แม่นมันจะติดจิตมาก แค่นั่งลงไปเนี่ยหลับหนูไม่หลับตานะทีเนี้ย นั่งดูเฉยๆสมาธิมันคืออะไรนั่งเฉยๆหน้านี้เลยแต่ขัดเพชรนั่งท่านี้เลยไม่รู้นะปกติเขานั่งอย่างเงี้ยไอเราเนี่ยรู้สึกว่าอย่างเงี้ยสบาย
หนูก็ชอบนั่ง
ท่านี้แหละ พอมาเจอหลวงตาท่าเดียวกัน <laughs> จะบอกแปลกก็แปลกอ่ะจะบอกฟุกก็ฟุกอ่ะ นั่งท่าเนี้ย แล้วหลังๆมาท่าเนี้ย เริ่ม จริงๆเริ่มแล้ว
แล้วหลังๆมา
โอเค
ดูลืมตาเหมือนกับว่าจ้องไปตรง จ้องไปที่ใดที่หนึ่งหนูมองออกไปข้างนอก มองออกไปผนัง ความรู้สึกแป๊บเดียวความรู้สึกมันเบาเบาเบามันอยากหลับตา นั่งเฉยๆไม่ได้กำหนดอะไรเลย แค่นั่งตรงๆแล้วแบบไม่ได้กำหนดอะไรเลยไปโฟกัสเอาตาโฟกัสแค่ที่ใดที่หนึ่งแป๊บเดียว มันอยากหลับความรู้สึกอยากหลับตาแค่หลับตาลงเชื่อไหมหลับตาลงมันเหมือนเป็นมโนภาพขึ้นมา
อืม
เป็นภูเขาเป็นท้องฟ้า เป็นแอ่งน้ำแล้วก็เป็นป่า
อืม
มันสบายอ่ะพี่อ้วงทีเนี้ยจิตมันสร้างมโนภาพนี้ขึ้นมา แล้วหนูเอาความรู้สึกหนูไปอยู่ในน้ำ เย็น ไม่รู้อยู่นานแค่ไหนความรู้สึกแค่แป๊บเดียวหนูถอนออกมาอีกที4 ชั่วโมง
อืม
โอ้โหทีเนี้ย แต่ไม่รู้สึกว่ามีความสุขนะแปลกไหม ไม่รู้สึกว่าสุขใหม่
แต่แม่รู้ตัวแม่รู้ตัวรู้ตัวตลอดเวลา
รู้สึก รู้ว่ามันแช่อยู่ในนั้นแต่ความรู้สึกคือมันไม่นานน่ะพี่ว่า คือความรู้สึกอย่างมากสัก5 นาทีอะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกขณะนั้นน่ะ มันเหมือนมันแช่อะไรสักอย่างเย็นๆแค่นั้นเองความรู้สึกเย็นๆเบาๆ แต่ความรู้สึกว่ากายหายไปหมดเลยนะ
อืม
คือมันถอนออกมาอีกทีฟื้บขึ้นมา
อันนี้มันคืออะไรมันคือสุข
ถ้าจะพูดโดยภาษาก็เป็นสุขนั่นแหละ แต่ทำไมหนูไม่รู้สึกว่ามันสุขหนูก็ไม่รู้นะ รู้แค่ว่ามันเบากับสบาย แต่ไม่ใช่สุขไม่มีความรู้สึกตอนนั้น จนได้ไปถามแบบ จนได้แบบพยายามหาว่าสุขคืออะไรวะ มาไล่อารมณ์ฌานพอทำอย่างนี้แล้วทีเนี้ย ทำอย่างนี้บ่อยๆหนูเห็นด้วยตัวหนูเองโดยไม่อ่านหนังสือเลยนะหนูเข้าใจด้วยตัวหนูเองเลยว่าเราไม่ได้ทำสมาธิเพื่อที่จะมีความสุข แต่เราต้องอาศัยที่แบบเหมือนมัน พอใจนิดๆเอาความสุขตัวนี้หล่อเลี้ยงนิดๆจิตมันถึงจะเข้าไปอยู่ในอาการนั้นได้ แล้วมันต้องทีเนี้ยสังเกตตัวเองรอบสองมือต้องพอดีคอต้องพอดีร่างกายต้องพอดีความรู้สึกต้องพอดี สมาธิคือความพอดีพูดอยู่คนเดียวนะเริ่มพูดคนเดียวแล้วนะครั้งที่สองเนี่ย ต้องหมายถึงความพอดีจริงๆแค่วางคอไปอย่างเงี้ยไม่เข้า ไม่ได้ ต้องพอดีทุกอย่างแม้แต่ลมจังหวะการหายใจทุกสิ่งทุกอย่าง จับอยู่อาการนั้นเลย ทีเนี้ย พอมันทำบ่อยๆมันชิน หลับตาลงระลึกอะไรภาพมันขึ้นทันทีแล้วเอาความรู้สึกอยู่ตรงนั้น ถ้าไม่เอาเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็เอามารู้สึกตัว ความรู้สึกเมื่อใดที่เอามาอยู่กับตัวเองความรู้สึกจะค่อยๆหมดไปหมดไปหมดไปไปมาเหลือแค่หัว
อืม
ตัวไม่มี เหมือนความรู้สึกเหมือนแช่อยู่ในน้ำแต่ไม่มีตัว เหลือแค่หัว แล้วแป๊บนึงก็ถอนออกตัวกูหายจริงๆไหม ดูนะกลับมาดูเอาจริงๆมันหมดเข้าอ่ะเอาไปเอา คลายออกจากสมาธิจะมีแค่หัวไม่ได้ เล่นบ้าบออยู่คนเดียวอ่ะ ทำแล้วก็ เรียนจะพูดว่าเรียนก็ใช่แต่มันคล่องอยู่กับอาการเนี่ยมันชอบมันพอใจ พอหนักเข้าหนักเข้านั่งทั้งวันทั้งคืนที่ดี
อืม
นั่งอยู่อย่างนั้นไม่รู้นั่งเอาอะไรนะแต่มันพอใจที่จะทำอาการอย่างเงี้ย
พี่บี พี่บี พี่บีมีนี่ไหม
พอใจกับอาการพวกนี้แล้วทีเนี้ยมันพอมันมีกำลังมากๆมันออกรู้ สมถะ รู้ข้างนอกเลยพี่ว่า
ไม่รู้ไหน
ไม่รู้ไหน ธรรมชาติของจิตมันส่งออกอยู่แล้ว แต่เมื่อใดที่มันมีกำลังมันละเอียดทีเนี้ย
อืม
มันละเอียดมาก มองนั่งอยู่บ้านเนี่ยมองทะลุกำแพงเลย
อืม
โอ้โหดีใจเลยล่ะคงเป็นญาณตัวหนึ่งที่ใกล้จะตรัสรู้แล้วเรา ญาณรู้เกิดขึ้นแล้ว ไม่ใช่รู้ตัวเองนะรู้ข้างนอก รู้ว่าคนมากี่คน มันไม่เข้าใจนะคือการมองทะลุแบบอย่างเนี้ย คืออิทธิฤทธิ์ของจิต คือได้ฌานได้ญาณ ใกล้แล้วล่ะใกล้แล้ว เอาปาฏิหาริย์ เอาอิทธิฤทธิ์เป็นธรรม